สระเอาะ สระเอาะมีสระเอ สระอา และสระอะนะ เนี่ย สระเอาะ คำแรก เจาะรู จอ เอาะ เจาะ รอ อู รู เจาะรู ต่อไป ไพเราะ พอ ไอ ไพ รอ เอาะ เราะ ไพเราะ คำต่อไป เคาะไม้ คอ เอาะ เคาะ มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ เคาะไม้ ต่อไป ปีเถาะ ปอ อี ปี ถอ เอาะ เถาะ ปีเถาะ ต่อไป ทะเล ทะเลาะ ทอ อะ ทะ ลอ เอาะ เลาะ ทะเลาะ ละเมาะ ลอ อะ ละ มอ เอาะ เมาะ ละเมาะ เสาะหา สอ เอาะ เสาะ หอ อา หา เสาะหา หัวเราะ หอ อัว หัว รอ เอาะ เราะ หัวเราะ กระเพาะ กอ รอ อะ กะ พอ เอาะ เพาะ กระเพาะ น้ำเซาะ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ ซอ เอาะ เซาะ น้ำเซาะ ชาวเกาะ ชอ อา ชา ชาวอ ชาว กอ เอาะ เกาะ ชาวเกาะ ลูกเงาะ ลอ อู ลู ลูกอ ลูก งอ เอาะ เงาะ ลูกเงาะ เหมาะสม หอ มอ เอาะ เหมาะ สอ มอ สม เหมาะสม เพาะปลูก พอ เอาะ เพาะ ปอ ลอ อู ปู ปูกอ ปลูก เพาะปลูก เยาะเย้ย ยอ เอาะ เยาะ ยอ เออ เยอ เยอยอ เยย ไม้โท เย้ย เยาะเย้ย มะเขือเปราะ มอ อะ มะ ขอ เอือ เขือ ปอ รอ เอาะ เปาะ มะเขือเปราะ พูดเพราะ พอ อู พู พูดอ พูด พอ รอ เอาะ เพาะ พูดเพราะ เหาะเหิน หอ เอาะ เหาะ หอ เออ เหอ เหอนอ เหิน เหาะเหิน นี่สระเออนะครับ เสื้อเกราะ สอ เอือ เสือ ไม้โท เสื้อ กอ รอ เอาะ เกราะ เสื้อเกราะ ดาวเคราะห์ ดอ อา ดา ดาวอ ดาว คอ รอ เอาะ เคาะ มีหอหีบการันต์นะครับ คำสุดท้าย ดาวเคราะห์ โอเค